มันสวยดี
ปากหนูใหญ่อะฉีดแล้วหนูว่ามันไม่สวย
อ่าชื่อน้องเนยใช่ไหมเคยฉีดฟิลเลอร์มาด้วย
ใช่
เอาแล้วทำไมถึงเปลี่ยนใจจากฉีดมาตัดล่ะเหตุผล
หนูอยาก ตัดนะหนูเห็นเขาตัดมันละมุนอะ
อ๋อคือรู้สึกว่าตัดแล้วมันสวยดี
ปากหนูใหญ่อะฉีดแล้วหนูว่ามันไม่สวย
อ่าจริงเราเป็นคนที่ฐานปากเดิมมันค่อนข้างมีเนื้อแหละเท่าที่หมอดูเนาะถ้าไปฉีดฟิลเลอร์มันอาจจะไม่ค่อยทรงอาจจะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่แล้วมันจะหนาเพิ่มขึ้นด้วย นะครับน้องเนยมีเลือกทรงให้หมอยัง
มี
ขอดูนะครับ
อยากได้ทรงนี้
อ๋ออยากได้ประมาณอย่างนี้เนาะโอเคอันนี้จะออกแบบธรรมชาติใช่ไหมแสดงว่าอยากได้แบบเป็นกระจับแต่กระจับดูธรรมชาติหน่อยเนาะ
ใช่ หนูไม่อยากได้มาสด้า
ไม่อยากได้มาสด้าโอเคไม่ทำมาสด้าให้
'Cause I got you in my mind. Babe, I want you to let me get you dance all night. And I will never gonna make you cry. You know I'm.